สวัสดีจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้ ตำบักหุ่งจ้า ตำลาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตำแบบลาวๆ กับหมูกรอบ ตอนใหญ่ๆพี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำกันกับสาวปุ้น ผักก็ตามที่เห็นเลยพี่น้อง มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียว คือเก่าแหละจ้าพี่น้อง อืม อื้อหือกรอบครับ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อจ้า กินตำหุ่งนำสาวปุ้น นัวๆ ถึงใจ คำใหญ่ๆ คือลาว สวยเข้าไปเลยพี่น้อง อยากไก่ กรอบๆคือเอาจ้ะ หมูกรอบ อืมเสียบเสียบ ทำยังไง ข้าวก็มีจ้ะ กะเพราหมูกรอบ ห้องจองก่อนนะพี่น้อง กะเพราหมูกรอบ อืม แมงบักพริก ตาย แมงบักพริกตกแล้วพี่น้อง แม่มันเนี่ย โอ้ย แมงบักพริกตก แมงบักพริกตกจ้า โอ้ตาย หิวคัก แม่มันนี่ตำหุ่งข่อย แมงบักพริกตกใส่ แมงบักพริกหลายคัก บ่ได้บ่ได้บ่ได้พี่น้อง ข้าวกินกัน แมงบักพริก แมงบักพริกหลายแฮง อืม เขาละ ข่อยวันสิกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย แมงพริกลง จานตำบักหุ่งข่อย อืม ข้าวปุ้นจักบาทก็ดู จองปิวไปเลย ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องเอ้ย สุก ใส่มือมันจังแซ่บเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นพันหมูกรอบ อืม ได้บ่เนาะคือคำใหญ่แท้เนาะ เลยสิบ่สวยบ่หยังเด้พี่น้อง อืม อืม คัก หมูกรอบก็แซ่บ ข้าวปุ้นก็เหนียวเหนียว เหนียวแซ่บคักพี่น้อง อืม เป็นยาวเป็นกิโล ยาวคักยาวเนี่ย <laughs> อีกคำก็ดู อืม แตง แตงกวาพี่น้อง แซ่บเผ็ด อืม สาวปุ้นหาเห็ดหมูกรอบพี่น้อง มันบ่พองคือจังเขาเจ้า พี่น้องผู้ใดอืมรู้จักสูตรหมูกรอบบ่จ้ะ สาวปุ้นอยากเฮ็ดแบบให้มันพองๆยำกรอบๆอันนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่ามัน บ่พองแหมพี่น้อง ต้องมีรอบแก้มือเด้อนี่จ้ะ หมูกรอบเนี่ย อืม แซ่บ แซ่บอีกแบบ ข้าวปุ้น พับยังไง พันเข้าไป จัดไปพี่น้อง อืม ไปเชีย เนื้อผู้สวย เคยกินมาเมื่อปีมาจาก เคยทั้งผิวปากเลยอยู่พี่น้อง อืม นัวคัก นัวคักจ้ะ อืมนั่งอยู่กับหมู่นะพี่น้อง ญาติกันบัดนี้ อืมมันสิแซ่บคัก มาเลยจ้ะมาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำสาวปุ้น พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อืม สาวปุ้นตำเองเลยพี่น้อง สิกินแมงบักพริก คือเก่าล่ะพี่น้อง แมงบักพริกตกใส่ว่าหั่น เดี๋ยวตำบักหุ่งรสชาติใหม่เลยจ้ะ อืม ตำบักหุ่งกินแมงบักพริก แซ่บค่ะคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม คัก ฮะ กินข้าวอีกก่อนพี่น้อง ทั้งมือทั้งตะเกียบ แม่แม่มาพริก พี่น้องเรื่องพริกอยู่เสียข่อยบ่แม่ ตาย มันพริกหลายครั้งจ้าสาวปุ่นกินไต่ไฟ มือแม่งพริกหลายแห้ง ฝากกินก่อนพี่น้อง หมูกรอบ อืม อืม ผักชี ตำบักหุ่งหมดแล้วพี่น้อง เจอก็แบบ แล้วก็เจียวก็หวานหวาน <laughs> แม่แม่ แม่มากินตำบักหุ่ง มากินตำบักหุ่งจ้า หมูกรอบก็มีแม่ แม่สาวปุ่น อืมแซ่บคักพี่น้อง อืม เป็นน้ำครับแบบ บักพริก เน้นเน้น อืม เผ็ดคัก ส่วงเลยพี่น้อง มีแมงบักพริกปะเนาะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ให้สาวปุ้นแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า